ทุกคนคะนี่คือวันนี้เราจะตรวจโควิดกันนะไปซื้ออุปกรณ์มาเซตเนี้ย300 บาทไปซื้อที่ร้านขายยามาก็จะได้ตัวนี้ นะตัวนี้เอาพี่ปิ้นหยิบออกมาดิ นี่คือตัวที่เอาไปปั่น ในจมูกอะ่ะ จะมีลักษณะแบบนี้ ยาวๆอย่างนี้เลยเอ้ยต้องล้วงเข้าไปลึกมากค่ะทุกคนอ่ะ แล้วก็มีน้ำยาใช่ไหมนี่น้ำยานี่คือเอาตัวเนี้ยไปปั่นในจมูกก่อน ไปปั่นในจมูกนะให้ลึกๆเลยนะอ่ะแล้วก็เอามาจุ่มในน้ำยาเนี่ยหมุนประมาณ1 นาทีแล้วค่อยเอาไปเทสในตัวนี้ นี่เขาจะให้ตัวอุปกรณ์มา นี่นะคะก็จะเป็นชุดของเขานี่300 บาทสามารถทำเองที่บ้านได้แต่ต้องลึกนะ อ่ะปะเดี๋ยวเราไป ทดสอบกันครั้งแรกเนาะว่าจะเป็นยังไง ปะ ทุกคน ก็จะพร้อมแล้วนะนี่นะฉีก ไม่ให้กำลังใจเลยอะ
นี่ไงก็ดูอยู่นี่
กลัวนะเนี่ยไม่อะไรหรอกครั้งแรกด้วยไม่กล้าปะ มันคงเจ็บน่าดูเลยอะทำยังไงอะแล้วต้องเราทำร้ายตัวเองขนาดนี้
เจ็บนิดเดียว
นี้เหรอ
ลองดูลองดู
นี้อย่างนี้ก่อน แล้วก็อย่างนี้ นี้เหรอ
มันแทงเข้าไปข้างในมั้งเลย
มันไม่เข้าอ่ะ
เงยหน้าอย่างนี้ด้วย ไม่แทงให้ปะ
อ๋อเดี๋ยวอย่างนี้ เฮ้ย
เออเข้าไปนะให้สุด
เฮ้ยมันลึกแล้วเปล่าพอยังอ่ะ ทุกคน
ยัง อยู่เส้นอยู่ แล้วก็หมุน
ลึกมากเลยละปวดแล้วละ
หมุน เข้าไปอีกนะเส้นมันอยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ยกูเจ็บปะวะ
เข้าไปอีก
พอแล้วลึกแล้วนะ
อีกนิดนึง เอองั้นน้ำตาไหลหมุนไป
ทุกคนลึกมากอะดูดิดูดิอ่ะให้ดูว่าลึกมากขนาดไหน โอ้กูลึกมากโอ้ยกูไม่น่าหันเลยกูเจ็บอ่ะ ขออย่า
หมุนยังอ่ะ
บุดแล้ว
หมุน
บุดแล้วว้าย
เออ
ไม่เห็นมีน้ำอะไรติดมาเลย มันมีน้ำติดออกมาไหมเมื่อกี้
ไม่รู้
อ่ะทุกคนแล้วเราก็เอามาใส่แบบนี้นะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็ตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้เสี่ยงอะไรหรอกนะเราก็ ตรวจเพื่อความมั่นใจของเราอะ เพราะเราอยู่ในพื้นที่ที่เป็นสีแดงเข้มนะคะ ครบ1 นาทียัง
ยังจะเป็น
เฮ้ยเมื่อกี้มันลึกมากปะลึกพอดีแล้วใช่ไหมได้แล้วใช่ปะ ไอตอนปั่นอะ
ไม่รู้ <laughs> ผมปั่นเอง
ว่าลึกมากแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกแบบ นี่เลยอะเข้าไปตรงนี้เลยอะแบบ เฮ้ยตอนนี้ยังรู้สึกเคืองอยู่เลยอะเคืองที่คออะ ปั่นแบบนี้ไป1 นาที
ครบแล้ว
ครบแล้ว1 นาทีแล้วนะเดี๋ยวเราจะเอามาทดสอบกับ ในซองที่เขาให้มานะ
เอานั้นออก
เอาแกะจีกเดี๋ยวแล้วเราก็นี่ออก
มีไม้ออก
ออกไปละ อ๋อเอานั้นจุ่มเหรอ
10 นาที
นี่ จุ่มทิ้งไว้10 นาที เฮ้ยมันขึ้นแล้วว่ะ
10 นาที
แต่ว่า10 นาทีอะ ทุกคนเริ่มขึ้นละ แช่ไว้อย่างนี้10 นาทีเลยเหรอ
อืม
อ๋อ เอาในนี้เก็บทิ้งดีๆนะแบบมันอย่าไปสัมผัสนะ ทุกคน เป็นอย่างนี้
เอาวางไว้ดิ
10 นาที วางไว้ตรงนี้เนาะ10 นาทีเดี๋ยว10 นาทีมาเจอกันใหม่ ทุกคนครบแล้ว ครบ10 นาทีแล้วนี่ ผลออกมาเป็นอย่างนี้ ก็คือไม่เป็นโควิดนะเนี้ย ถ้าขึ้นขีดเดียวอย่างเงี้ย บ๊ายบาย